สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ ช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ เอามาดูที่หนองนี้อีกนะครับ เหมือนเดิมครับ หนองบ้านวังปลาป้อมครับผม ผมชอบมากเลยครับ ตรงนี้มันวิวสวยครับ ว่าจะมาดูความคืบหน้านะครับ ว่าเขาทำไปถึงไหนกันแล้วครับ หรือ ขี้โคลนนะครับขึ้นมาได้ยังนะครับ ยังครับผม ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ฝนมาครับ ฝนมาครับ น้ำก็เลยไหลเข้านะครับ นี่กำลังเร่งสูบน้ำออกนะครับนั่น ซูมิโตโม เมื่อก่อนมีซูมิโตโมคันเดียวครับ วันนี้ซูมิโตโมมาเพิ่มอีกคันหนึ่งครับ มาแล้วครับซูมิโตโมครับ มาเลยครับมาเลย ห่างครับห่าง ซูมิโตโม เอฟ ห้า ครับ น้ำไหลแรงมากเลย ฝายน้ำล้นครับตรงนี้ ป๊าดโถ น้ำ น้ำป่าครับไหลลงมานะครับ ฝนตกครับ สองสามวันที่ผ่านมา น้ำลงมาจากทางจังหวัดเลยครับ น้ำสายนี้ครับลงมาจาก โน่นแล้วครับ ภูเขาทางจังหวัดเลยครับ ทางอำเภอนาด้วงครับ น่าจะอีกยาวนานครับน้องนี้ เครื่องสามสูบครับ เครื่องนี้มันห่างมาครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็ห่างหรอกครับ มันเอาไปหัวกะโหลกไปจุด
ฮะ
เอาถอดหัวกะโหลกไปจุด
โอ้มันหัวสูบมันมีหัวเดียว
มันเอาไปจุดด้วย
อืม สวัสดีครับ <laughs>
เล่นน้ำ
ประจำหน้างานนี่เดี๋ยวซุมือเนี่ย
จ้า
มาประจำหน้างานอยู่พี่บ่
จ้า
อืม
ไม่เล่นน้ำไม่กันเลยนะ
ฮะ
ไม่เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำ
จ้าน้ำแห้งไหล
โอ้โห สูบออกอย่างเดียวเลยครับเร่งสูบออก ป๊าดน้ำมันมันไหลมาแต่ทางคุณบ่
จ้า ไปตอนเลี้ยงออกมาแล้วจ้ะ
อืม อันนี้แมคโครกั้นไว้บ่ครับ
จ้า มันนั่นที่เอาไปอยู่ครับ
ย่านเอาบ่อยู่วะติ โหน้ำแห้งขนาดเลย พี่น้องครับโอ้โหดู กำลังเร่งครับผมเร่ง ตอนนี้คือแบ็คโฮต้องเร่งให้กันน้ำให้อยู่ครับ ถ้าไม่อยู่ก็คือ ที่ทำกันมาก็คือจบครับผมก็ <laughs> สูบออกใหม่ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เมื่อไหร่ครับดูน้ำครับแรงมาก ป๊าดพี่น้องมึง ปกติน้ำมันเป็นห้วยที่ใหญ่มากนะครับผม แล้วเรามาขุดแค่คลองไม่ใหญ่ขนาด เล็กๆนี่ครับผม พี่น้องก็ลองคิดดูว่ามันจะไหวไหมมันจะรับน้ำไหวไหมครับน้ำ ไหลมานี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยววันไหนที่ฝนตกแรงๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกนะครับตรงนี้ บ้านวังปลาป้อมครับผม โอ้โห น้ำตกครับ อันนี้กำลังเร่งเอาดินนะครับผม ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาปิด ปิดตรงนี้ครับ ซูมิโตโม ดูปุ้งกีมันเล็กกว่าเพื่อนเนาะ ซูมิโตโม่นี่ครับ นี่เป็น เอฟ ห้า ครับ โอเคครับ ได้ดินขึ้นมาแล้ว ได้ดินมาแล้วครับ นี่ก็จะเอาดินที่ได้นี่ครับ โอ้ไม่ห้องตัวนี้ มีไม้รองอยู่ตรงนี้ โอ้ มันเจแล้ว โอ้ย ปั่นน้ำ <laughs> ปั่นน้ำครับ อือ โอ้โห เปลี่ยนท่าแล้วครับ เปลี่ยนท่าแล้ว อันตรายมากครับ ทำงานในที่แบบนี้ งานกับหน้าฝนครับ อืม ขอบนี้แข็งแรงมากเลย ไม่มียุบไม่มีช็อตเลย เร่งปิดกั้นทางน้ำครับ เอ้ย พี่โมครับพี่โม คอยไปครับทีนี้ อันตรายมากนะครับสมมติว่ากำลังทำงานอยู่นี่ สมมติว่าน้ำมันเกิดขาดนะครับผม คันคูเกิดขาดนี่ครับ น้ำทะลักลงมานะครับ เต็มบ่อเลยดิครับเนี่ยข้าวเดียว ดูครับ น้ำครับมันเชี่ยวแรงมากนะครับ โอ้ เป็นงานที่แฝงไว้ด้วยอันตรายครับ รีบเร่งครับรีบเร่ง กลัวน้ำจะทะลักเข้ามาครับ มา เดินมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้ โอ้ย มองน้ำเขาโค้งตรงนี้ยังน้อยก็สิลวดแล้วนี่ จะไหวไหมนี่ ขาดตรงนี้ไปนี่เขาเลยครับ นี่ครับ ตีมันเกิดไหลเข้าตรงนี้ครับน้ำ รถแบคโฮก็ไม่กล้ามาเหมือนกันครับก็กลัวเหมือนกันครับ งานเสี่ยงครับ ถ้าเป็นรถส่วนบุคคลก็ ถ้าเป็นรถ คือจั่งเราจั่งซี้ครับมารับจ้างจั่งซี้ก็คือสิบ่กล้านะครับบ่กล้าเฮ็ด คันกล้าเฮ็ดก็ยืนอยู่ห่างพู้นแหล้วครับ ย้านมันสไลด์ลงหรือว่าย้านน้ำทะลักเข้ามาครับย้านเอารถออกบ่ทันพี่น้อง งานแบบนี้ครับ ทำจากตรงนั้นไป นี่ก็จากตรงนี้มาไม่ได้ทำครับทีนี้ไม่กล้ามา ทีนี้ก็จะกลายเป็นจุดอ่อนนะครับมันจะเข้าตรงนี้แหละ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ ที่นี่ครับ บ้านวังป่าป้อมครับ จะขุดลอกห้วยลอกหนองนะครับหนองนี้แหละนะครับ เริ่มต้นโครงการมาได้ ประมาณเดือนแล้วครับ ประมาณเดือนละ ก็ มันยังขุดไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะดินโคลนก็ ลึกพอสมควรครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับเนี่ย ต้องสร้างทางลงมาก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ